ชายตกลงไปในทะเลกระทันหันก็พบความลับอันยิ่งใหญ่ใต้น้ำเขาตกใจกับทัศนียภาพที่อยู่หน้าตาโซ่ที่หนาขึ้นกว่าห้างกายของเขาปรากฏขึ้นอยู่หน้าตายิ่งน่ากลัวกว่านั้นโซ่แบบนี้ไม่ใช่เพียงเส้นเดียวยังมีอีกหลายเส้นอยู่ด้านบนดูเหมือนจะมีอะไรบางอย่างขนาดยักษ์ย้ายถูกขังอยู่หัวใจของเขาตีรัวทันทีเนื่องจากความอยากรู้อยากเห็นที่รุนแรงเขารีบว่ายขึ้นมาสู่ผิวน้ำเพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้นจริงๆแต่ทัศนียภาพที่อยู่หน้าตาก็ทำให้เขาตกใจจนสูญเสียจิตสำนึกเห็นคลื่นใหญ่สูงหนึ่งร้อยเมตรกำลังโค้งตัวเข้ามาฆ่าเขาด้วยกำลังที่จะกินทุกสิ่งในช่วงเวลาที่อันตรายนี้ลายเล็กๆที่อยู่ข้างเคียงของเขาแกว่งปีกอย่างที่สุดดึงชายคนนี้ขึ้นจากผิวน้ำด้วยความยั่งยืนและพาเขาไปอยู่ในอากาศครึ่งทางชายและลายคนนี้เหมือนใบไม้เดี่ยวในคลื่นสูงใหญ่วิ่งหนีผ่านช่องคลื่นเพื่อหลบหนีโดยเอาชีวิตรอดหลังจากคลื่นสูงผ่านไปผิวน้ำทะเลกลับมาสู่ความสงบอีกครั้งชายและลายคู่นี้จึงเอาชีวิตรอดได้แต่พวกเขายังไม่มีเวลาพักหายใจก็พบว่าโซ่ที่น่ากลัวเหล่านั้นกำลังขังเกาะลอยตัวหนึ่งอยู่ยิ่งทำให้พวกเขาไม่เชื่ออีกไปกว่านั้นเกาะแห่งนี้กลับมีดวงตาโตขึ้นแม้กระทั่งจะหันมาแสดงท่าทีขอความช่วยเหลือต่อพวกเขาความเมตตาที่อ่อนโยนในหัวใจชายคนนี้ถูกกระตุ้นขึ้นในทันทีเขาต้องการช่วยเหลือสัตว์ขนาดยักษ์ย้ายตัวนี้ที่น่าสงสารเขามองด้วยความใส่ใจนี่ไม่ใช่เกาะลอยตัวอะไรเลยแต่เป็นวาฬยักษ์ย้ายยุคโบราณที่ถูกโซ่เย็นชื้นขังอย่างไร้เมตตาน้ำตาของวาฬยักษ์ย้ายลดหลั่งมาเหมือนมุกที่ขาดสายไหลลงมาโดยไม่รู้ตัวทัศนียภาพแห่งความเศร้านี้ทำให้ความตั้งใจของชายคนนี้ที่จะช่วยมันแข็งแกร่งขึ้นอีกครั้งชายคนนี้มองไปที่จมูกของวาฬยักษ์ย้ายที่เหมือนถ้ำเขาความคิดดีๆกระจ่างหัวขึ้นคิดออกเรื่องราวที่กล้าหาญในทันทีเขาไม่ลังเลอีกต่อไปขี่ลายเล็กๆที่มีเวทมนต์ข้างเคียงบินเข้าไปในรูจมูกขนาดยักษ์ย้ายของวาฬโดยตรงหลังจากเข้าไปในนั้นเพื่อกระตุ้นสัตว์ขนาดยักษ์ย้ายตัวนี้ชายคนนี้กลับสั่งการให้ลายใช้ปีกที่มีเวทมนต์ของมันไปขูดผนังในรูจมูกของวาฬที่ละเอียดอ่อนอย่างเบาๆเมื่อความคันอันไม่สามารถทนได้กลายเป็นรุนแรงขึ้นเรื่อยๆวาฬยักษ์ย้ายก็ไม่สามารถยับยั้งได้จริงๆเริ่มยกหัวที่เหมือนภูเขาขึ้นมาอย่างช้าๆน้ำทะเลจึงไหลย้อนกลับและเติมเต็มรูจมูกของมันในทันทีโซ่เส้นแรกที่ชุบสนิมพังหักตามเสียงเมื่อหัวของวาฬยักษ์ย้ายยกขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆโซ่ที่เหลือไม่สามารถทนน้ำหนักของกำลังนี้ได้พังหักต่อเนื่องกันโดยถูกขัดขวางในวินาทีถัดไปวาฬยักษ์จามขึ้นอย่างรุนแรงและทำให้เกิดเสียงดังมากพ้นจากโซ่หนักๆที่ขังมันเป็นเวลาหลายยุคได้สิ้นสุดแล้วชายคนนี้และลายเล็กๆก็จับโอกาสใช้กระแสลมนี้รีบหนีออกมาแต่คุณไม่ควรดูหมิ่นชายและลายคู่นี้ที่มีความสัมพันธ์กลมกลืนและเป็นมิตรอย่างดีตอนนี้ก่อนหน้านี้พวกเขาเป็นศัตรูตายตายลายเล็กๆตัวนี้มีบุคลิกที่ไม่ธรรมดาเลยมันเป็นม้าวิเศษจากสวรรค์จริงๆเนื่องจากชอบเล่นมากเกินไปหลบมาสู่โลกมนุษย์เพื่อแสดงกำลังโดยลับสุดท้ายเมื่อเกิดเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นมันก็ทำลายทุ่งข้าวสาลีของชาวนาคนหนึ่งอย่างรุนแรงชายคนนี้ก็ถูกส่งมานั่งเฝ้าทุ่งข้าวสาลีที่โชคไม่ดีนี้ในคืนวันนั้นม้าวิเศษกลับลื่นล้มตกลงไปในแม่น้ำชายคนนี้จับโอกาสและใช้กำลังมากมายสุดท้ายจับได้ม้าวิเศษตัวนี้ที่หยิ่งยงและไม่ยอมฟังคำสั่งแต่เมื่อเขาตั้งใจจะผูกม้าวิเศษไว้ไม่คาดว่าม้าวิเศษก็ร้องไห้ด้วยความเสียใจเนื่องจากความเอาแต่ใจของตัวเองชายคนนี้ที่มีหัวใจอ่อนโยนละเมอทันทีจึงทำสัญญากับม้าวิเศษว่าถ้าม้าวิเศษสัญญาว่าไม่จะมาทำลายทุ่งข้าวสาลีอีกต่อไปเขาจะคลายเชือกที่ผูกตัวมันและให้เสรีภาพม้าวิเศษที่ได้เสรีภาพกลับมาเป็นอันเรียบร้อยถูกความดีของชายคนนี้สั่นสะเทือนมากๆเพื่อชำระหนี้ความอารีแห่งนี้ในตอนเช้าวันถัดไปมันก็ทำมายากลหาม้าเก่งสองตัวที่มีพิเศษและโดดเด่นมาให้ชายคนนี้มันเองก็เปลี่ยนรูปเป็นลายเล็กๆที่เชื่องอ่อนเหลืออยู่กับชายคนนี้อย่างเงียบๆตัดสินใจปกป้องชายคนนี้ที่เปลี่ยนชะตากรรมของมันด้วยวิธีนี้